อ่ะ ดู step ต่อไปนะครับ อันนี้คือ อันนี้คือมี อันนี้แล้วนะครับ ดอกแคร มี ไม่รู้อะใครก็เรียกอะไรไม่รู้ ผมรู้ว่าผมเกลียดเรียกว่า เอาง่ายๆว่า รอตั้งเตาแล้ว อันนี้ อันนี้คือดอกแครนะครับ อันนี้สดๆ เก็บมาจากต้นนะ เดี๋ยวจะให้ดูต้น เดี๋ยวจะให้ดูต้นก่อนนะ ต้นแบบ เพราะว่าต้นปลูกเอง อันนี้นะครับ นี่เลย นี่เลยครับเนี่ย นี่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  เห็นใช่ไหมฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บได้อีกเป็นชุดอ่ะ ไม่ต้องกลัวครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ อันนี้นี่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  อ่า โอเคนะ อันนี้คือสุดยอดแล้ว อันนี้คือเป็น ต้นมะระนะ ที่ทำ ปลูกกินกับบ้านเอง ปลูกกินกับบ้านเองนะครับ ไม่ได้อะไรมากมาย แต่ณตอนนี้คือฝนตก ฝนตกจริงๆ ฝนตก คือถ่ายได้แค่แป๊บๆนะ ถ่ายข้างนอกอะ ถ่ายเยอะมากไม่ได้ อันนี้สุดยอดเลย มีมีมีนี่นี่นี่โอ้ยช่อใหญ่เลยเนี่ย เดี๋ยวสังหารเลย สังหารโหด อันนี้คือ อ่า โหระพานะครับ นี่คือโหระพานะ อันนี้คือปลูกเองปักเองหมดเลย ไม่มีสารพิษ ไม่ต้องกลัวเลยครับ ขี้หมูขี้หมามาเหอะ นี่ดูครับ นี่ดูดูดู นี่ อ่า ดูยอดนะครับ สุดยอดอะไรนี่คือสุดยอดเลย อันนี้ พรุ่งนี้ก็น่าจะ เก็บได้แล้วแหละ เพราะว่าเก็บกินทุกวันเลย ไม่รู้จะพูดอะไรเลย ก็คือณตอนนี้คือฝนมันตกนะครับ ฝน ฝนมันตก เดี๋ยวหาว่าโม้อีก เพราะว่าผมเป็นคนไม่เฟก อันนี้คือฝนตกนะครับ เขาไม่ได้ต่อท่อข้างบนมาให้หรอก ท่อประปา อันนี้คือเรื่องจริงครับอันเนี้ย อ่า มันจะหยดติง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 นะครับ อืม อันนี้ก็คือ เดี๋ยวดูนะ พื้นที่ที่นอน จะเป็นสเต็ปนี้นะครับ อาจจะดู โอ้ย กว้างครับ กว้างกว้าง เพราะนอนอยู่คนเดียว กว้างขวางมากๆเลย อันนี้นะครับ คือก็อาจจะมีกองอะไรเป็นสิ่ง ที่ลุกหูลุกตาหน่อยนึง อันนี้คือ อันนี้คือ อันนี้คือที่นอนของผมนะครับเนี่ย อันนี้คือที่นอน อ่า แล้วก็อันนี้ อันนี้เป็นห้องที่ เสด็จแม่เขาทำให้นะครับ แต่ผม ไม่ชอบนอน ผมชอบนอนแบบนี้ นี่ ผมชอบนอนแบบนี้ เอางี้นะ ตามสเต็ปนะ เดี๋ยว เอาไงวันนี้ตอนฝนตกเดี๋ยวผมจะทำกับข้าวก่อน อ่า ผมทำกับข้าวก่อนแล้วก็ อ่า เดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะนะ ถ้ากินข้าวกินข้าวเสร็จแล้วก็เพราะว่าผมอาบน้ำมาแล้ว กินข้าวเสร็จแล้วก็ผมก็ เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีผมจะนอนก่อน เพราะว่าตีสามผมต้องตื่น อ่าดูให้ดีนะครับเนี่ย อันนี้มันจะเป็น ลักษณะที่ว่ากว้างขวางนะครับ ไม่ใช่เป็นกว้างขวางนะ เอาตามนี้นะครับแค่นี้นะ โอเคนะ